เป็นไปได้ไหมว่านั่นคือ ท่านเทพอีกาทองคำในที่สุดก็ออกโรง ฮ่าฮ่าฮ่า เราปลอดภัยแล้ว ใช่ มันคือกลิ่นอายของเทพอีกาทองคำ ขอน้อมรับการมาเยือนของท่านเทพอีกาทองคำ
โอ้ เผ่าปีศาจที่หลงเหลืออยู่เหรอ น้อย ข้าไม่สนเกี่ยวกับเรื่องทางโลกอีกต่อไปแล้ว แต่น่าเสียดาย เจ้ามารบกวนข้า เพราะฉะนั้นวันนี้ข้าจะล้างบางเจ้าให้สิ้นซาก
เวนเอ้ย เคยมีเทพหงสาในทวีปลมปราณฟ้า แล้วที่นี่ยังมีเทพอีกาทองคำอีก ไม่มีทาง เพราะไอ้บ้าเฟินเจียเฉิน ข้าจะได้รับความเสียหายอย่างหนักแน่ถ้าข้าอยู่ต่อ ไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า เทพอีกาทองคำและหยุนเช่อ พวกเจ้าล้างคอรอข้าไว้ได้เลย ในตอนที่ข้ามาที่นี่อีกครั้ง ข้าจะล้างบางพวกเจ้าทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว เฟินเจียเฉิน จงโง่ ข้าจะฆ่าเจ้า
หานแค่ยี่ ขอบคุณที่ท่านเทพเอกาทองคำออกโรงเอง หยุนเช่อเป็นไงบ้าง อะไรกัน ทำไมหยุนเช่อมีพลังปีศาจเข้มข้นขนาดนี้ ไปกันเถอะ ท่านเทพอีกาทองคำ ข้าขอฝากสามีไว้กับท่าน เลวร้ายกว่าที่ข้าคิดไว้ ดูเหมือนว่าต้องใช้พลังภายนอก ไม่ว่าเจ้าสามารถกำราบพลังปีศาจไว้ได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสามารถอดทนได้ไหม ค่ายกลพิพากษาปีศาจเทพอีกาทองคำ
5 ชั่วโมงต่อมา ขอบคุณท่านเทพที่ช่วยชีวิตข้าไว้อีกครั้ง บุญคุณนี้ข้าไม่อาจทดแทนได้ในชีวิตนี้
ไม่จำเป็นต้องสุภาพ แค่บอกข้ามาว่าพลังปีศาจนี่มาจากที่ไหน
พลังปีศาจนี่ เดิมทีอยู่ในทวีปลมปราณฟ้า ในสถานที่ที่เรียกว่ารังอสูรทลายจันทร์
อสูรทลายจันทร์เหรอ ไม่แปลกใจเลย แม้แต่ค่ายกลพิพากษาปีศาจเทพเอกาทองคำก็ไม่สามารถขจัดมันออกไปได้ อย่างมากก็ทำได้แค่กำราบมันไว้ และไข่มุกสีดำที่มาจากอสูรทลายจันทร์ก็จัดการลำบากอย่างเหลือเชื่อ มันสกัดกั้นพลังเทพของข้าได้ ถึงอย่างไร พลังปีศาจในตัวเจ้าถูกกำราบไปชั่วคราวเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่สามารถบ่มเพาะต่อไปได้ วันหนึ่งเจ้าจะกลายร่างเป็นปีศาจ
ขอบคุณท่านเทพที่เตือน
เอาละ ข้าจะไปพัก เจ้าไปได้แล้ว
ข้าก็ขอตัวเช่นกัน แล้วพบกันใหม่
เฮ้อ เดิมทีข้าคิดว่าเขาโชคดีและถูกสวรรค์โปรดปราน แต่ข้าไม่คาดเลยว่าเขาจะน่าเวทนามาก และข้ากลัวว่าจะไม่มีวันข้างหน้าเดี๋ยววันข้างหน้า
จักรพรรดิอสูรเหรอ
เป็นท่านจักรพรรดิอสูรจริงๆ ยินดีต้อนรับท่านจักรพรรดิอสูร
บ้านตระกูลหยุน1 เดือนผ่านไป ให้ตายสิ พลังปีศาจนี่เหมือนกับหนอนในกระดูก มันเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง จัสมิน ไม่มีเจ้าข้าก็เป็นแค่คนไม่เอาไหน ข้าแพ้ให้กับซวนหยานเบิ้นเทียนโดยไม่ทันตั้งตัว และตอนนี้ก็ถูกพลังปีศาจคุกคามทุกวัน จัสมิน บางทีข้าคงไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้ว ไม่ต้องพูดถึงซวนหยานเบิ้นเทียน แค่พลังปีศาจนี่เพียงอย่างเดียวก็อาจฆ่าข้าได้ในสักวัน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ